เข่งที่พี่ๆเห็นเต็มหลังรถนี้ก็คือจัดวางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการขยายพันธุ์หอมแบ่งเลยจ้า หอมแบ่งเลยหรือว่าบัวเลยนะคะ เป็นหอมสายพันธุ์โบราณ ใช้ต้นในการขยายปลูกนะคะ เขาจะไม่ลงหัว ซื้อพันธุ์ครั้งเดียวเราสามารถปลูกขยายพันธุ์เองได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ กองนี้ก็จะเป็นดินกับมูลสัตว์นะคะ ที่น้องก้อยผสมไว้เกือบเดือนแล้วค่ะ พอเราพร้อมเราก็ซื้อเข่งมาแล้วก็เอาดินตักเทใส่แบบนี้ได้เลย ตอนนี้ดินเขาก็จะมีความฟูขึ้นเยอะเลยนะคะ มองในกล้องอาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าดินจริง ๆ คือฟูแล้วก็นุ่มมากๆ คำถามจากพี่ๆ เอฟ ซี ก็คือทำไมน้องก้อยต้องปลูกหอมบนเข่งด้วยคะ ปลูกบนดินไม่ได้หรอ ปลูกบนดินได้ค่ะลูกค้าไม่มีปัญหาเลยค่ะ แต่ด้วยความที่น้องก้อยปลูกเยอะนะคะ และต้องการที่จะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดคนค่ะ ถ้าเราปลูกบนแปลงดินเนี่ยเราก็จะปลูกได้ช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนที่ฝนท่วมเนี่ยเราก็จะปลูกบนดินไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหอมไม่ชอบแฉะที่น้องก้อยเลือกปลูกบนเข่งนะคะ เพราะว่าน้องก้อยวางระบบแค่ครั้งเดียวค่ะ และก็ปลูกยาวๆไปเลยหลายปี โดยที่เราไม่ต้องมายกย้ายขยับ